สวัสดีครับ ผมแฝดเครื่องในมาฝากพี่ฝากน้อง ฝากเพลงใหม่กับพี่กับน้อง ในผลงานเพลง นักสู้บ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ยังบ่ได้ตั้งชื่อเพลงอยู่พี่น้อง เอาลองฟังเบิ่งซะก่อนครับพี่น้อง <coughs> เสียงพิณเสียงแคน ดังลอยแล่นจากแดนอีสาน ท้องทุ่งข้าวเขียวตระการ ลมพัดผ่านข้าวเอนไหวทุ่งนา ชีวิตหมอลำ ดึกดื่นค่ำคืนเววา บางวันนั่งกินน้ำตา เหนื่อยล้าก็ทนสู้ไป เสียงพิณเสียงแคน ดังก้องเข้ามาใส่หู พอได้มีพลังฮึดสู้ ผ่อนคลายความล้าความเพลีย บางวัน <coughs> เหนื่อยล้า คนว่าเต้นกินลำกิน ชีวิตเป็นศิลปิน ผู้คนติฉินว่าเรา หนุ่มอุบล สู้ทนดิ้นรนจากบ้าน เส้นทางที่เคยเดินผ่าน มืดมนมองหาไม่เห็น อยากจะเป็นดาว ชีวิตก็แสนลำเค็ญ ความจนทำให้เราเห็น คงไปไม่ถึงเส้นชัย เสียงพิณเสียงแคน วันนี้ฟ้าเปิดให้เรา เส้นทางสองเฮา คงไปให้ถึงเส้นชัย ท่านคงเมตตา หนทางที่มันสดใส ขอบคุณกับชีวิตเกิดใหม่ หัวใจไม่เคยอ่อนแอ เป็นคนแพ้บ่ได้สนได้เกี่ยว จุดหมายอยู่ข้างหน้า สิบืนฮอดจอดถึง คืออีเกิ่งสาดแสงส่องลงมา ให้คนเห็นเต็มตา ว่าบ่เป็นนอคนแพ้ เออเฮอเออเอยละนา ครับผมฝากพี่ฝากน้องไว้นำแหน่ก็แล้วกันเนาะครับเนาะ เพลงเขาแต่เขียนแล้วใหม่ๆ ครับผม ขัดข้องหม่องใดแด่ก็ขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ ผมแฝดเครื่องในขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ